สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ในช่วงบ่าย ร้อนมากเลย FC ช่วงบ่าย อากาศร้อนนะฮะก็ ในช่วงบ่ายนี้นะครับทุกท่านนะ ตอนนี้คุณลุงก็กับทีมช่างนะเขาขึ้นไปดูงานนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ เทปูนนะฮะพรุ่งนี้จะเทปูนกัน แล้วก็ จะเริ่ม ปิดเนาะ ก็ในส่วนของแผ่นทองเนาะอดิศรนะฮะก็ ในส่วนของผมก็มี FC ฝากมาเนาะที่ อยู่ในกล่องนี้นะฮะ จาก FC ชื่อคุณกฤษชยาเนาะส่งมา ให้นุกกี้นะครับให้นุกกี้นะฮะเห็นว่ามีข้างในนี้ มีแผ่นทองเนาะเดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะ จะได้เอาขึ้นไปใส่ให้เลยนะ FC นะแต่ว่าช่วงข้างบนก็คือคงไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยว มีดไปไหนละ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะที่ยังไม่เคยใส่แล้วอยากจะใส่เนาะ มีดหาย ร้อนเอากรรไกรก็ได้ เห็นว่ามีของกินมาด้วยเนาะน้องนุกบอกนะให้เอาของกินออก ตัวแผ่นทองเอาขึ้นไปข้างบน โอเคก็มีของสองอย่างเนาะเพิ่นใส่มา เป็น มีของฝากของโพธารามด้วยนะหมูฝอยเนาะมีหมูฝอย แล้วก็มี แผ่นทองเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะเดี๋ยวเอาขึ้นไปแต่เฉพาะแผ่นทองเนาะ นี่นะ ก็เป็นแผ่นทอง FC เนาะฝากมา ก็จะได้เอาไปใส่ให้นะครับ น้องนุกก็ฝากให้หยิบมาด้วยนะฮะ ก็มีนี่นะครับแผ่นทองนะฮะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ เป็นเหมือนเงินจีนเนาะเหมือนเรือสำเภานะครับเนาะ คุณกฤษชยานะครับ FC นะคุณกฤษชยา เดี๋ยวแอดเอาขึ้นไปใส่ให้เด้อนะครับนะแต่ว่าวันนี้ทีมช่างกำลังทำงานอยู่ก็บรรยากาศนี้นะ FC นะขออนุโมทนาบุญกับคุณกฤษชยาด้วยนะครับนะก็ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปใส่ให้นะครับนะ อ่ะ สวัสดี FC นะครับนะเมื่อกี้ก็เอาแผ่นทองนะฮะแล้วก็ เป็นเหมือนเงินเนาะ ของคนจีนนะ ที่เป็นเหมือนเรือสำเภาเนาะ เอาขึ้นไปใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC ด้วยนะครับที่ฝากแผ่นทองมา ผ่านช่องอดิศรแฟมิลี่นะฮะจากหน้าซองมาถึง นุกกี้นะฮะ ก็ ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง นะครับ คิดการสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ขอให้ ได้มีโอกาสมานะครับที่ ลานองค์พ่อปู่ปาริจิต ลานองค์พ่อปู่ ปาริจิตนาคราชแห่งนี้นะครับขอให้ FC นะฮะถ้า วันหนึ่งนะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญมาเที่ยวกันนะครับผมนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสอน Family นุกกี้ Family บ่าวสอนบ้านจำปาดงนะขอบคุณครับ